นี่ของเรา ของเราเป็น milk tea อันนี้ของอะไร ที่ It's us, right? ใช่ไหมอ่ะ ไม่รู้ Milk tea อันนี้เหมือนของเราสุดแล้วเราสั่งอันนี้ Cream brulee on top, yeah น่าจะใช่แล้วแหละ อันนี้ไม่รู้เรื่องเลย อันนี้ไม่รู้เรื่องเลย เออ 43 ถูกแล้ว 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 ถูกแล้ว
ถูกแล้วใช่ไหม
อืมแต่เราต้องซื้ออันนี้นะ
ใช่ อันเนี้ยเขาบอกน่ารักมาก ต้องมาเช็คอินสักที
ใครบอก
อันเนี้ยแหละ
<laughs> ตากล้องเป็นคนบอก
คนไทยนี่แหละ
ของกระจุกกระจิกนะ นี่ Yeah, this one right here too.
Okay, so this is 14
Yeah. 14, okay.
for each, and then this one is 10.
Okay.
Yeah.
We pay separately.
So you pay to
นี่กระจุกกระจิกของกระจุกกระจิกกระตุกกระติกกระปุกกระปิก รอเพื่อนมาซื้อจ้ะ
เขาบอกว่าเจอคนเนี้ย
<laughs> เสียทรัพย์ค่ะ ถ้าเจอฉันเสียทรัพย์
ตามมุมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
นี่เดี๋ยวฉันเอากระเป๋าตังค์ก่อน กระเป๋าตังค์อยู่นี่
นางหลอกให้มา เนี่ยนางหลอก
เสียทรัพย์ ไม่เยอะหรอก แค่30กว่าเอง You say 14, right? I'll do actually have cash. Thank you.
นี่อยู่เนาะ
กด โอเคไหม พอได้ไหม
โอเคอยู่นะ
เธอต้องลองนี่
อันนี้เธอใส่อะไรอ่ะ
อันนี้คือ classic milk tea แล้วก็ใส่creme brulee on top
อืม
เธอต้องลองอร่อยมาก อร่อยจริง ดูเราเป็นคนไม่ค่อยเรียบร้อย ดู
ฮะ อ๋อ
เดี๋ยว ฉันขอประกอบโน้ตของฉันก่อน ซื้อ
เยอะมันจะไม่มี
มันต้องแบ่งครึ่งครึ่งอ่ะดูจากสภาพแล้ว อุ๊ยน่ารักจังเลยอ่ะโอ้ยกำหัวกำหาง
<laughs> อ๋อเธอต้องใส่นั่นก่อน
อันนี้มันใส่ในนั้นได้แต่นี่มันกลับหัว อ่ะก็ ใส่ในนี้ เหมือนเราได้ของเล่น
อันนี้โอ้มีเหมือนกันนะ
มีเหมือนน่าจะเหมือนกันเซ็
บานาน่า
ตเหมือนกัน
สตรอเบอรี่
ใส่ก่อน ใส่ที่ห้อยนี่ด้วย
โล เออ
ชอบมา hang out อะไรอย่างนี้ไหม
อืม โอ้ยน่ารักดี
ปกติก็มาอย่างนี้แหละ
พี่จะบอกไหมนะถ้าอยู่เมืองไทยนี่ของพวกนี้นี่เต็มหมดเลยเยอะมาก
มากับ เต็มห้อง
อ่ะ
เนี่ยนี่ไง
เยอะมาก จนบางครั้งก็บอกตัวเองว่าพอสักที
ล้น <laughs> ล้นตู้
จริงๆอ่ะเราเดี๋ยวเราไม่ต้องใช้อันนี้แล้ว เราไม่ต้องใช้อันนี้แล้วเราใส่บัตรอันนี้ได้เลย
ใช่ แต่ใส่ไว้มันก็จะดีหน่อยเพราะว่ามันย่อยๆมันน่ารักไปก่อนแหม
ถ้าเราใส่บัตรไปนี่มันจะร่วงไหมอะ
อย่าถามถึงเรื่องอายุจ้ะ
จริงๆอายุมันก็แค่เป็นแค่เพียงตัวเลขนะ
ตัวเลขเท่านั้น เดี๋ยวก่อนว่าเราจะเขียนอะไรก่อนเถอะมันน่ารักก็จริง เราจะเขีย
เขียนสิสมมติว่าวันนี้
นอะไร วันนี้เรามา hang out กันมากิน
first time ครั้งแรกเจอกันครั้งแรก
มา จะเป็นครั้งแรกมา
ที่ไหนเราไปเที่ยวไหนมาด้วยกัน
ซากุระยังไม่บานเราไปวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้ วันนี้วันที่ วันนี้เดือน
เดือน 3วันที่ 6จะ ก็คือ
สมุดโน้ต
กันโอ้ยดูไม่ออกเลยอ่ะ
เออใช่ลืม
เพราะมันเป็นสีเหลือง
ชาไข่มุก
โน้ตเราก็สดใสเหลือเกินอะมองไม่ค่อยเห็น
แล้ว
มีการ
ซื้อ อุ้ยเธอเขียนเยอะมันก็ไม่ออกนะเธอจะบอกให้
นำ เลย ทำไมเขาไม่แบบ เป็นสีอื่นอะทำไมต้องเป็นสีเหลืองด้วย
อุ้ยของฉันไม่ออกแล้วอ่ะ ต้องพักก่อน
อ่ะก่อนเหรอ
ฉันจะบอกว่าเนี่ย
ดูกินเอา อ่านแทบไม่ออกเลย
เนี่ย เออใช่
โอ้ ของพี่ดูดีมากเลยทำไมของเราดูไม่ดีเลยเว้ย
ตายแล้วมันไม่ออกแล้วอ่ะ
ต้องซื้อปากกาอันใหม่ด้วย
เอออันนี้ก็น่ารักมากเลยเนี่ยฉันอยากได้อันเนี้ย
โอ้
มันนุ่มอ่ะ
ดู
เนี่ยอันเนี้ยเขาบอกว่ามันนุ่มมาก อยากให้มาสัมผัส <laughs> อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
มันเป็นโบบาที
เขาบอก
อ่ะจริงๆนะนี่นะอ่ะขอสัมภาษณ์นิดนึง
อืม อายุก็
ไม่ใช่ไม่ใช่อายุ
29แล้วค่ะ
ไม่ใช่ค่ะคุณพี่คะคุณพี่บอกว่าชอบกินชานมแต่ไม่เคยกินชานมจริงๆกินแต่เนี่ย
ใช่ ไม่เคยกินกินแต่นี้ค่ะ
ทาโร่
ทาโร่อันนี้คือกินมาตลอดตั้งแต่จำความได้คือกินอันเนี้ย
เอาจริงนะ อืม
แล้วก็ไม่เปลี่ยนด้วยนะ
นี่ milk tea จริงๆมันต้องอย่างนี้แบบมันต้องอย่างนี้อ่ะเธอมันไม่ใช่ <laughs> อันนี้ milk tea
อันเนี้ย เขาบอกว่าอันเนี้ยไม่รู้จักด้วย
ไม่รู้จัก
จริง
กิน milk tea ก็คืออันนี้
อันเนี้ย
<laughs> คือ
อะไรเนี่ย
เอออยากให้ลองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากเห็น reaction ในการลอง นี่เขามีที่ปิดแล้วก็มีที่วางนะจ๊ะ <laughs> อ่ะชิมให้ชิม
ต้องใช้หลอดไหม
อยากใช้หลอดก็ได้ หลอดฝั่งนี้
โอเค
แต่อีชอบ เนี่ยอีชอบอันนี้นะขวดของเขาอะเธอดื่มจากฝั่งนี้ก็ได้หรือไม่ก็ อันนี้ปิดไว้ก่อน
โอเค
แล้วเราก็
จะต้อง
เจาะหลอดอีกฝั่งหนึ่ง
อืม แล้วก็เราก็ถอดนะคะ ชึบ
เอาค่ะ first Time ever.
อู้อร่อยจริงว่ะ
เอาจริงๆ
จริง
เอาจริงๆ
Original
Classic milk tea หรือไม่ก็
Classic
original ก็ได้
อืม
บางที่เขาก็ใช้
Milk tea
ใช่ milk tea ธรรมดาเนี่ยแหละ
อืมอ๋อคือ original มันแบบนี้เหรอ
ใช่เขาเรียกว่าชานมไข่มุกนี่แหละแต่เราไม่ได้ใส่ไข่มุกเราใส่นี่พุดดิ้ง
แต่ก็บอกว่าเราไม่รู้จักค่ะ อืม
พุดดิ้งภาษาไทยเรียกว่าอะไรก็พุดดิ้งเนี่ยใช่ไหม
ก็เรียกพุดดิ้งเหรอมั้ง
เออคนไทยเขาก็เรียกพุดดิ้งนี่แหละ
เออก็เห็นเขาเขียนแบบนั้นอ่ะ
พุดดิ้งเป็นไงอร่อยไหม
อร่อย
จะเปลี่ยนใจไหมคราวนี้
กินอันนี้แล้วกินนี้รู้สึกแปลก
<laughs> แปลกสิ
ไม่เคยกินเลย
เออ นี่เขายังอยู่ที่เดิมอยู่เลยอะ
เป็นอะไรที่แปลกใหม่ เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเราเขาจะเปลี่ยนแล้วนะ แต่มันบัตรมันเยอะเนาะ
โอ้โหเดี๋ยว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 ก่อนจะทำอะไรเดี๋ยวขออัดใส่กล้องก่อนอันนี้คือ จากกระเป๋า
เครดิตคาร์ด อันนี้นะคะจะเปลี่ยนมาเป็นเดี๋ยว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 เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้นะคะจากกระเป๋าอันนี้นะคะ จะเปลี่ยนเป็นอันนี้ค่ะ เพราะอันนั้นเราจะไม่เอาแล้ว
ดูสิ
อันนี้นะคะคือ
จากกระเป๋าแบบ
บัตรทุกอย่างเราจะย้ายค่ะ
เราย้ายมาอยู่อันนี้กระปุกกระปิกนี่
อันเนี้ยพอบอก
จากของแพงๆไม่เอานะ
เราเปลี่ยน
แล้วเปลี่ยนมาถึง
แพงแค่ไหนเราก็ไม่เอาเราชอบของคิคุคิคุ
กระจุกกระจิกเออคิดขู่ไว้ก่อนใช่ไหม อารมณ์ผู้หญิงต้องใช้
เฮ้ย เธอมันไม่เข้าแล้วว่า <laughs> มันหนาไปว่า
บัตรเธอเยอะไปแน่ๆเลย
โอ้ that's okay
โอเคดู
not bad
ขอดูหลักฐานจากนี่ไปนี่
เป็นอันนี้ อ๋อ before
<laughs> after
เออ <laughs> อุ้ยเท่
เอาจ้ะ อยู่กับเราก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ
อันนี้คือ
ของ ของแพงคืออะไรเราไม่รู้จัก
ค่อยๆซึมซับค่อยๆซึมซับ
เอาของ เอาของขี้ขู่ไว้ก่อน
เราจะเปลี่ยนอย่างเป็นทางการต่อไปนี้เราจะไม่รู้จักอีก เราจะเปลี่ยนใช้อันนี้
หลุยส์วิตตองคืออะไร
ไม่รู้
กุชชี่ชาแนลคือชาแนลคืออะไร
ไม่รู้ต่อไปนี้ของเราคือคิคุ เมาส์มอยนิดนึง
ฝั่งนู้นน่ะเธอต้องไปดูมันมีโคนันด้วยนะมันเป็นอนิเมะมังงะ
รอ ขอดูนิดนึง
เดี๋ยวใส่แมสก่อน
เดี๋ยวเขาจะด่าเอา
ใช่ ถ้าไม่กินต้องใส่แมสเอาไว้เดี๋ยวเขาด่า
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมา แล้วก็เดี๋ยวจะกลับละ
โอเค เราต้องพาทัวร์ค่ะเจ้าถิ่น เรามาก่อน <laughs> แต่มันเป็นของเวียดนามนะ
อันนี้ดอกไม้จริงเหรอ
จริงของจริงมั้งเออมันเหี่ยวแล้วน่าจะของจริงเอ้ยไม่จริง
No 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 no
นี่ไม่จริง
ของปลอม
ดูนี่ก่อน มังงะ
อุ้ยการ์ตูนด้วยอ่ะ
การ์ตูนโดราเอมอนนี่
โอ้
Display no touch <laughs> no touch นะจ๊ะ
โอ้ sorry
<laughs> อันนี้ก็ โอ้มังงะนี่ไงมังงะไม่ใช่เหรอ Amazing Spider-Man เหรอ
นี่ใช่ว่าเธอนะ ต้องเปิดร้านแบบนี้
Thor
นี่
ฉันบอกแล้วฉันอยากจะเปิดร้านแต่ฉัน
อันนี้ฉันนั่งได้ใช่ไหมมัน
นั่งได้นั่งได้นั่งได้ถ่ายรูปได้แต่ฉันถ่ายรูปไม่ได้นะเพราะว่า <laughs>
สัมภาษณ์
สวยออกเธอเป็นเจ้าสาวเธอต้องมานั่งอย่างนี้แหละ
กลิ่นอายจ้า